ภาพรวมการให้บริการฉีดวัคซีนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นไม่ได้แตกต่างจากจุดบริการอื่นๆนะคะทั้งในเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนการซักประวัติรอคิวฉีดวัคซีนรวมทั้งจุดสังเกตอาการและนัดหมายอีกครั้งต่อไปแต่ที่พิเศษค่ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆเขาบอกว่าที่นี่ค่ะในจุดพักรอ30นาทีทุกคนจะต้องเดินผ่านจุดบริการของเทศบาลเมืองพลเพื่อร่วมรุ้นนะคะรับ ทองคำค่ะคุณผู้ชมจำนวน1สลึง3เส้น3รางวัลแล้วก็ของรางวัลใหญ่ด้วยที่มีผู้จิตศรัทธาแล้วก็เทศบาลเมืองพลจัดเตรียมไว้ให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบรรยากาศที่นี่ถึงคึกคักเป็นพิเศษนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง7โรคเสี่ยงทุกคนในเขตเทศบาลจะได้รับบัตรที่มีต้นขั้วมีการเรียงลำดับหมายเลขมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดบริการกรอกเอกสารชิงรางวัลให้ด้วยนะคะคือเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่คือแทบจะเป็นทุกอย่างให้แล้วนะคะทั้งในดูแลในเรื่องของสุขภาพการรับวัคซีนการจัดคิวต่างๆรวมทั้งดูเรื่องของการชิงโชคการลุ้นรางวัลให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ส่วนประชาชนทั่วไปจะได้รับคูปองส่วนลดร้านอาหารในเขตเทศบาลที่เข้าร่วมโครงการกว่า50ร้านมีทั้งลดแลกแจกแถมให้กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนที่ก็เนี่ยแหละค่ะเขาก็ตั้งใจนะคะมารุ้นรับรางวัลกันต่างๆเพราะว่าเขาบอกนะคะว่าเหตุผลที่ต้องมีการจัดรางวัลต่างๆให้เพราะถือว่าช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่โดยมีการจับรางวัลนะคะก็ตั้งไว้เลยวันที่16วันดีเดย์นะ16กรกฎาคมเราก็จะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองรางวัลใหญ่นี้ไปกันนะคะ
นี่แสดงว่าที่ขอนแก่นเนี่ยจะลุ้น2ด้านนะลุ้นหวยด้วยสลากกินแบ่งด้วยลุ้นรางวัลที่นี่
ค่ะ ถูก
วัน
ด้วย
ต้อง
เดียวกัน
16 กรกฎาคมนะครับ
ครับ